มาต่อกันที่ภาพบรรยากาศกิจกรรม The Star Shooting Tournament ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยแอป The Star ค้นฟ้าคว้าดาวค่ะ ซึ่งได้คัดเลือกผู้โชคดีจากการร่วมทำกิจกรรมต่างๆ ของแอป The Star ค้นฟ้าคว้าดาว มาจำนวน 40 คนค่ะ มาร่วมแข่งขันเพนบอลกับน้องๆ The Star 10 ด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งงานนี้เขาก็จะแบ่งกันเป็น 4 ทีมนะคะ แล้วก็แต่ละทีมเนี่ยจะมี
ค่ะ
The Star 10 เนี่ยทั้งหมด 2 คน บวกกับแฟนคลับอีก 10 คนนะคะ รวมเป็นทีมละ 12 คน แล้วก็แบ่งออกมาเป็น 4 สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีฟ้าค่ะสำหรับบรรยากาศในงานจะสนุกสนานขนาดไหน ไปชมกันได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่จัดขึ้นเพื่อเอาใจแฟนคลับของ The Star 10 กันโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ กับงาน The Star Shooting Tournament โดยมีผู้โชคดีกว่า 40 คน ที่ร่วมสนุกกับแอป The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ได้เข้ามาทำกิจกรรมสุด Exclusive กับเรา The Star 10 แบบใกล้ชิด ทั้งการแข่งขันเพนบอล และปิดท้ายความสนุกด้วยมินิคอนเสิร์ตที่พวกเขาเตรียมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่า รับทั้งความสุขและความสนุกกลับบ้านกันไปแบบเต็มๆ ใครที่พลาดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ครั้งหน้ารับรองว่า Entertainment Update จะนำกิจกรรมเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ